เอาละครับสวัสดีทุกท่านที่คือการ Ghost Rock Boy อยู่เกมเดิมแหละ มาต่อกัน part ที่เท่าไหร่ไม่รู้ ผมจะไม่ตายนะผมเล่นต่อไปเรื่อยๆ ไปไหนดีวะ ตัวไหนดี เฮ้ยมันมีให้เลือกชุดด้วยไง นี่ตอนเด็กอันนี้ตอนโรงเรียน ไอ้ยาไม่เอา ตัวนี้ดิ ฉันต้องเป็นตัวเก่ง ทีม7ฮาคุ vs นารูโตะ โอ้โหมาถึงก็โดนต่อยเลยครับ เดี๋ยวสั้นไปแล้ว เรียกลูกน้องก่อนครับหลบ ปล่อยพลังก่อน นี่ครับ น้ำแข็ง โดน นี่แหละเป็นยัง นี่อันนี้มาฮาคุตอนที่ฆ่านารูโตะตอนเด็กใช่ไหม ใช่ ผมจำได้ เฮ้ยปล่อยของพิเศษดิปล่อย นี่ ปล่อย ปล่อยครับลบ อุด อุดหนีครับหนี ลูกป้องกันได้ อุ้ยโดนครับนี่ เราโดนก่อน มาแล้วก็ อันนี้ช่วยไปช่วยหน่อย หลบโอ้โห ชาร์จป้องกันโอ้ เฮ้ย แวบโอเค โอ้โดนเลย หลบแล้วใช่ไหม
This is a great opportunity. This is a great opportunity. Here I go.
เราไปตายเจอฉันแล้ว โดน
Please don't resent me.
กระจกเงาวะเนี่ย
This is the fate of a ninja.
กระจกน้ำแข็ง ไหนลงไปสิ
This is a great opportunity.
เจอคาถาน้ำไปหน่อย แล้วก็ต้องเจอคาถานี้ ลบนี้ หนีก่อน หนี หนีดิ เออ เราก็ช้าได้เต็ม แล้วก็เอานี้มาป้องกันด้วยคาถาน้ำ แล้วก็ตามด้วยคาถานี้
You're an easy target. You're an easy target.
ได้ครับ
You're slow.
อยู่นี่จ้า
You're slow. Get away! You're slow. Get away!
หนีก่อนครับ โดด เฮ้ย ป้องกัน ป้องกัน กาหมด สวยแล้ว สวยแล้ว หนีเด็ หนีเด็ จะรออะไรอยู่ แล้วต้องมาสู้อย่างเดียวแล้ว เราจะไม่จบ part นี้ เราจบ part ต่อไป เข้าใจไหม
With my speed, no one can catch me.
นี่ ชนะแล้ว ชนะแบบขาดลอย คอยหลาดขาดลอย มา เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ